เยอะไหมครับ
เยอะ แต่มันชอบกินอาหารปลาเยอะ เพราะว่ามันเป็นปลา มันให้สำหรับคนนะ มันเป็นอาหารปลา
นาวินลองชิมดูสิครับ
มันก็คือมันเป็นอาหารปลา
อุ้ย ทำไมปลามันกินล่ะ
ก็ปลามันชอบกินไง มันเป็นอาหารปลา
อุ้ย เผื่อมันอร่อยไงครับ
ใช่ ใช่
อร่อยไหมครับ นาวินลองชิมดูสิ
ตัวใหญ่
อุ้ย
โอ้ ปลาโดด
กระโดดได้ด้วย วินลองกระโดดดูสิ ว้าย อ้าว นึกว่าจะกระโดดไปข้างหน้า อุ้ย มันกระโดดเก่งจังเลย ไม่ได้มานานใช่ไหมครับ
โอ้ มันน้ำใส่วาย
เหรอ
ใส่วินมันจะ ใส่วินด้วย เฮ้ย มันมีอะไรอยู่ที่เรือ มันมาล่อมันตรงที่เรือ มันก็มันตรงที่เรือ
โอ้ ล่อมันขึ้นเรือเหรอคะ
ใช่
โอ้ มันเข้ามาในเรือเยอะเลย
มันก็จะเหยียบอยู่ตรงนี้
แน่ใจ
ว้าว น่ากลัว
ฮะ
ไม่หล่นเลย ไม่หล่นเลย
เหรอ
กินเลย ปลากินไม่ได้ ไม่ใช่สำหรับปลา ไม่ใช่สำหรับไม้
ถ้านาวินหล่นลงไปล่ะครับ
มันก็อยู่กับ Mama ไม่ได้ไงครับ
ปลาจะกินน้องนาวินไหมครับ
มันก็จมจมจม
ใครจมครับ
นาวิน
ว้าย นาวินอยากจมไหมล่ะครับ
ไม่
กระโดดเลย กระโดดลงน้ำเลย
จะโดดขึ้นมาตรงว่า
โอ้